สวัสดีเจ้ากุคน มาปะกันแหมแล้ว ปูพามาขึ้นดอยแหมแล้วเจ้า กำลังหาถึงนี่ เฮามาลุ้นกันว่าจะปะเฮ็ดก็ ไปเลยเจ้า นี่กุคนปะแล้วเจ้า ดอกแรกแหกหมาน โอ้โห ผึ้งหวานเจ้า มาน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  นะ บรรยากาศป่าเก้าบุกเจ้า นี่กูขนสองดอกเจ้า แต่มันเท่าแล้วก็ เอาละไว้เนี่ย โอ้เสียดาย ดอกนี้เจ้า อันน่ะยังงามอยู่ ว้าว นี่กูขนปะตัดนี้แหมเจ้า เห็ดผึ้งหวาน โอ้ยังงามอยู่ ดอกนี้เจ้าเอาได้ก็จ้า โอ้ยังแน่น อันน่ะ ดอกนี้เจ้า โอ้นิ่มแล้ว ละไว้เนี่ย มาปะเห็ดแต่ดำเจ้า อันน่ะงาม ปะแล้วก็เก็บเลยเจ้า เดี๋ยวบ่เหลือ นะ อันนี้ ปะดอกนี้เจ้ากูคน อันน่ะ งาม เฮามาตัดขากันเจ้า นี่ดอกนี่ ขอบคุณเนอะเจ้า ขอบคุณกูผู้กูคนที่ติดตาม ที่เข้ามารับชม ขอบคุณจัดนักนะเจ้า ขอบคุณกู้กำลังใจเลยเจ้า นะ งาม ขอบคุณทาง YouTube และเพจ Facebook กูผู้กูคนนะเจ้า เสียงต้อง ขนาดกินข้าวแล้วนะนี่ โอเค งามแล้วเจ้า นี่กุคนเสาะต่อเจ้าเสาะต่อ ดอกนี้เจ้า เห็ดผึ้งเกาลัดเจ้า ยังงามอยู่ยังแข็ง นี่กุคนปัตตานีแหมเจ้า โอ้อันนี้นิ่มเจ้า เอาดอกน้อย อันนี้ก็นิ่มเจ้า เอาดอกน้อย ดอกนี้เอาได้ก็จ้า ยังงามอยู่เจ้า ป้านี่แหมดอกเจ้ากุคน โอ้โหยังแน่นนะ โอ้งามอยู่เจ้างามอยู่ขาก็แน่น ว้าว ป้านี่เจ้า อันน่ะโดนแทะ ดอกนี้เท่าแล้วเจ้าละไว้เนี่ย ดอกนี้เจ้า ตะหักขนาดเลย ตัดนี้แหมดอก งามกุคนดอกนี้งาม อันไหนบ่งามเฮาก็บ่เอา อันนี้ก็โดนแทะเจ้า ดอกนี้บ่มีหนอนเจ้า โอ้ โอ้ หนอนเจ้ากูขน ได้แต่ดอก อย่าว่ากันเนอะเจ้า เข้าไปก็กินมาได้ ดอกนี้งามเจ้าบ่มีหนอน ดอกนี้งาม อย่างแน่นเจ้าดอกนี่ งาม ติดเหลือง หายแล้วเจ้า งาม ขาแน่นเลยเจ้าดอกนี่